เหรอ
แล้วก็ยืดหดเองอย่างเงี้ยมัน
มันยังสั่งไม่ได้
ก็เราว่ามันน่าจะได้อยู่แต่ว่าก็ยังไม่เต็มที่ยังไม่ 100%
คือสมองมันสั่งลงมาแต่มันทำงานไม่ได้ไง
นั่งดี มันไหล
เหรอ
มันไหลมันไหล
คือยังไม่เต็มร้อยอ่ะถ้าได้รับการบำบัดดูแลหนูว่าจะดีขึ้นอ่ะหนูมั่นใจว่าหายอ่ะ
อืม
อ้างก็มี
แล้ว ทางหน่วยงานภาครัฐเขามาดูแลอะไรยังไง
ตอนแรกก็มีอนามัยมีอะไรก็มาดูเรามาดูแล้วก็ไปอะค่ะก็ไม่ได้ช่วยอะไร
มันไม่ได้ดูหนังยาวหรอกมันมัก
พัฒนาสังคมอะไรพวกนี้
มีเราไม่มีนะไม่เห็นจะมีใครเข้ามาเลยนะ แต่แล้วก็ไม่แน่ใจว่าคุณพิการ 100% หรือเปล่าอย่างเงี้ยบอกหนูก็ไปวิ่งเต้นกว่าจะได้บัตรผู้พิการมาน่ะถ้าไม่ได้บัตรผู้พิการตายเลย
อืม อืม
มันยังไม่นิ่ง
จะทำยังไงกันรักษาก็โอ้โห
มันยังไม่
อืม
แล้วหมอก็แนะนำให้อยากหายก็ไปกรุงเทพนู่นเก็บเงินเป็นหมื่นเป็นแสนจะเอาที่ไหนอ่ะ
อืม
เอาที่ไหนไปรักษาล่ะจะกินก็มีแค่ตรงนี้แล้วอ่ะ โอ้ไม่ได้หรอกบอกว่ามันก็ตามเรื่องเธอลูกกินกันไปอย่างนี้แหละแม่ดูเอง
ถ้าได้รับการรักษาต่อเนื่องอ่ะน่า
เข้ามามันก็
เพราะว่า
หาย
จะได้
หมอเขาว่าอายุยังน้อยยังมีโอกาสเขาก็พูดกันทุกคนเพราะว่าผ่า
เพราะ ใช่เพราะน้องเขาอายุยังไม่เยอะ
ไม่
ดามเหล็กแล้วน่าจะมีโอกาส
นี่มัน
ทำงานด้วยเรียนไปด้วยช่วยส่งตัวเอง
เขาเรียนอยู่ปีอะไรปีหนึ่งใช่ไหม
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งราชภัฏ
ตอนแรกหนูจะจบแล้วแต่ว่าหนูติดบัญชีอยู่ตัวเดียวอ่ะหนูก็เลยแบบ
ที่สอง เรียนบัญชีด้วย
ซิ่วมาแล้วก็มาเรียนใหม่
ซิ่วแล้วไปเรียนใหม่อีก
มือฝั่งนี้เป็นปะ
ใช้ได้ไหมลูก
มือใช้
ได้หมด
ข้างบนได้หมดค่ะ
อย่างนี้เขาสามารถทำงานได้นะ
ทำได้แต่ว่าหนูลำบากหนูยายอยู่ดอนแร่แล้วชื่อเขาไม่ได้อยู่บ้าน
ทำได้ เออ มันเป็นเพราะเส้นอย่างเดียว
ลอง
นี้ชื่อเขาอยู่ดอนแร่
ขยับเลย
ยายก็อายุไม่เยอะนะ
ยายก็60แล้ว
ไอ้ยายอายุ
ก็ผอมๆตัวเล็กแห้งๆผอมแห้งจะตายอยู่แล้วยายก็
มันเป็นเพราะเส้นอย่างเดียวเนี่ย
มันกินแค่มื้อสองมื้อแต่มันอ้วนเอง
เอา ทำข่าวไปก่อนมันสั่น
เอาบัน ไม่อายหรอกลูกอายทำไม
มันสั่น ไม่ต้องลูกไม่ต้อง
เนี่ย คือกระดูกคอแตกแต่เขาติดเองไงแต่ว่าตรงนี้เขาผ่าตัดให้เนี่ยดามเหล็กให้เนี่ยแต่หนูก็คิดว่ามันสั่นมันอยากจะยืนแต่มันไม่มีแรงที่จะยืนเพราะแรงไม่พอ
ไม่ใช่หรอกมันสั่นคือกล้ามเนื้ออันนี้อ้วน
นั่นมา ก็ไม่รีบใช่ไหมหรือ
ไม่รีบเล็กค่ะ
หายใจโคกเค็ก
นิดเล็กนิดเดียวเล็กนิดหน่อยนึง
กิโลตอนนี้กิโล
ฟังมานี่ฟาด
ถ้านวดก็นวดไม่เป็นอ่ะก็ไม่ใช่หมอเนาะก็นวด
กาแฟขาวมันหนักมาก
เขาก้มไม่ได้อยู่แล้วถูกไหม
อันนี้ก็ดูยาก
ก็คือนั่งตรง